สวัสดีตอน อ่าสายๆวันพฤหัส เดี๋ยวส่งงานอีกตัวหนึ่งฮะ ลูกค้าเอาท้ายมาให้ใส่ ตัวนี้จะเป็นท้ายไม้อ่าไม้ประดู่ของอ่าของช่างทักนะฮะ ภูริพัฒน์หน้าไม้ยิงปลาลูกค้าสั่งมาให้ใส่ชุดบนของผม ชุดบนของผมก็จะเป็นตัวบอลแท็ก อ่าคุณวรบคอมครับจะเป็นตัวบอลแท็กอ่าไกเซฟนุก ตัวนี้จะเป็นลูกดอกอ่าตัวนี้จะเป็นรางบอลแท็กนะฮะ เอกลักษณ์ของบอลแท็กก็ลูกก็จะไม่ออกจากราง แป๊บนึงฮะหาตำแหน่งดึงก่อนอ่า ไม่ได้หน่อยนึง ไม่ได้หนักหัว อ่าเนี่ย เอกลักษณ์ของบอลแท็กก็จะเป็นอย่างนี้ ลูกจะไม่ออกจากราง ปีกตัวนี้จะเป็นปีกสี่สิบห้าเซนนะฮะ อ่าสีวิไลขอบคุณครับ ปีกจะเป็นปีกสี่สิบห้าเซนค้างคาวนะตัวนี้จะเป็นชักอยู่ที่เจ็ดสิบห้า พี่เขา อ่าขอทิ้งปลายเยอะหน่อยทิ้งปลายตัวนี้ก็อยู่ที่สี่สิบสามฮะ อ่าคุณสุรสิทธิ์สวัสดีครับตอนสายๆ อันนี้จะเป็นยาง ยางสิบสี่มิลฮะ สิบสี่มิลตัดอยู่สิบ น่าจะสิบ สิบสี่เซนหรืออะไรนี่แหละประมาณสิบสี่เซนสิบห้าเซนฮะ ตัวนี้ว่าจะเอาไว้ใช้ก็เลยใส่ให้พี่เขาไปเลย อ่าสวัสดีตอนสายๆนะฮะเดี๋ยวส่งงานลูกค้าก่อนเพราะลูกค้าเขาจะเข้ามาเอาช่วงบ่ายๆ อ่าแจกวันที่หนึ่งฮะ อ่าพี่นวยสวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไกลนะฮะ ใส่ไกลแป๊บ อ่าใส่ไกลละใส่ไกลก็อยู่ประมาณนี้ฮะ เซฟ ดูอีกด้านหนึ่งฮะ ท้ายลูกค้าเอามาให้ใส่นะฮะ ท้ายจะเป็นมือสอด ทรงนี้ก็สวยดีฮะ อ่าจะเป็นของ อ่าภูริพัฒน์นะครับครับพี่นวยสวัสดีครับ ก็จะลดน้ำหนักหน้าประมาณนี้นะ ลดน้ำหนักหน้า เจ็ดสิบห้าฮะชักไม่เยอะ ชักเจ็ดสิบห้า ถ้ายิงไกลๆหน่อยก็สองเส้นก็ได้ บอลแท็ก อ่าไม่ได้ไปฮะ ไปอีกทีวันเสาร์ครับไปทุกวันไม่ได้ ผมจะไปแค่เสาร์อาทิตย์ อ่าจันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงานแม่บ้านเขาให้ทำงานคิวพร้อมยิงผมเดือน พอคิวพร้อมยิงตอนนี้ค้างน่าจะแตะร้อยกระบอกแล้วครับ ทำได้เดือนนี้ก็ไม่น่าถึงยี่สิบ ก็ต้องทำให้ลูกค้า ก็ประมาณนี้นะฮะ มือสอด ท้ายตัวนี้เป็นของช่างทั้งช่างทักนะภูริพัฒน์หน้าไม้ยิงป่า ลูกค้าสั่งมาใส่บอลแท็กของผม อ่าคุณคุณพานพสวัสดีครับ อันนี้จะเป็นเซฟนกฮะ ตอนยิงก็ปลดเซฟลง อันนี้ก็จะเป็นลูกเฉพาะฮะบอลแท็กนะ ลูกก็จะไม่ออกจากราง ภาพรวมๆประมาณนี้นะครับ ก็ทรงนี้ก็ผมว่าสวยดีนะ ก็ผมก็สั่งมาอยู่ห้าหกตัว ตัวนี้เขาจะเป็นจับจับจับข้างเดียว แต่ของผมผมจะสั่งให้มาจับสองข้าง เดี๋ยวให้ดู ประมาณนี้นะฮะ ท้ายตัวนี้ก็โอเคฮะ ใส่กับมือสอดดูดู อ่าใส่ใส่กับไอ้นี่ไอ้บอลแท็กสวยดีฮะ ก็เลยเอามา เบนแขนลายสวัสดีฮะ ช่างเดียสวัสดีครับ อันนี้ก็ท้ายก็อ่า สั่งได้ฮะ อ่าภูริพัฒน์หน้าไม้ยิงปลา อยากได้ก็สั่งไปฮะ ส่วนชุดบนผมตอนนี้ปิดคิวอยู่นะฮะ ตอนนี้ทำพร้อมยิงอยู่ ก็ให้ดู อะคริลิกต่อท้ายก็แล้วแต่จะสั่งฮะ ตัวนี้จะเป็น อ่า จะเป็นลายธงชาติ ตัวนี้จะจับได้สองทางฮะ ตัวนี้ผมจะ อ่าขอขอแบบของช่างเขาแล้วผมจะไปทำ ผมจะทำเป็น อ่าท้าย อ่าตอนนี้กำลังกำลังติดต่อโรงงานอยู่ ผมจะทำเป็น อ่าพลาสติกเลย เดี๋ยวคอยชมกันนะว่ามัน มันจะได้ไหม จะทำเป็นพลาสติกเลยนะครับ ตัวนี้ กำลังกำลังจะส่งแบบไปให้ทางโรงงานเขาเขาเท เดี๋ยวดูกันฮะว่า มันจะออกเป็นแบบไหน สี สีผมเลือกเป็นสี อ่าสีเขียวขี้ม้า กับทรงนี้แล้วก็จะ เอาไว้ใส่ บอลแท็ก เพราะว่าแบบแบบแบบก็แพงอยู่ฮะแบบแบบที่จะให้เขาทำขึ้นมาก็ อยู่ที่ประมาณเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สามสี่ หมื่นอะ สำหรับบล็อกบล็อกแบบ เดี๋ยวก็ คอยชมฮะว่า จากไม้แล้วมาเป็น มาเป็นพลาสติก มันจะเป็นยังไง พลาสติกก็น่าจะเบากว่าฮะแล้วก็จะเป็นตัวที่จะเอาไว้ใส่บอลแท็กเลย คอยชมกันฮะว่าเป็นยังไง ก็ คิดแล้วก็ทำไปเรื่อยฮะต้องการ ต้องการให้มัน มันหาได้ง่ายสำหรับท่านที่อยากจะได้อะไรเงี้ยอาจจะมีขายขายท้ายไปด้วยครับ อาจจะมีขายท้ายไปด้วยเพราะว่าเขาคงจะให้ทำเยอะทำทีก็ไม่น่าจะต่ำกว่าห้าร้อยตัวอะไรเงี้ย ผมก็จะเอาตัวนี้เป็นตัวต้นแบบแล้วก็ให้โรงงานเขา เขาเท เราก็ไม่ต้องมาทำแล้วคราวนี้เราก็ จับเสียบจับเสียบเลย ทุกอย่างก็กัดไว้ให้หมดแล้ว ระบบการกัดการอะไรไปเขาก็ไปก๊อปไปก๊อปแบบแล้วก็ ขึ้นแบบแล้วก็เท เดี๋ยวค่อยชมฮะว่ามันจะเป็นยังไง มันคงจะเบาขึ้นแล้วก็รวดเร็วในการประกอบ ก็ไม่ต้องมาขัดมงขัดไม้แล้วเอามาเราก็ มา ประกอบแล้วก็ยึดเลย รูปทรงก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ <laughs> ขอบคุณฮะ เดี๋ยวคอยชมกันนะฮะ เดี๋ยวจะ เอาไปทำเป็น ท้ายที่ทำจากพลาสติก จะ ดูว่าพลาสติกจะเป็นเกรดไหน ผมทำตัวนี้ให้มันมันเล็กเพื่อที่จะให้ถ้าถ้าถ้ามันเซาะได้ก็สามารถที่จะเซาะใส่กับไม้ได้หรือว่าใส่กับอ่า กับไอ้รางคอลเลกชัน คอลเลกชันไอ้สองคอลเลกชันหนึ่งได้อะไรเงี้ยฮะ เดี๋ยวก็ค่อยมาแปลงมาแปลงใส่แต่หลักๆนี้ผมจะ ทำใส่กับคอลเลกชันสามก่อน ตัวนี้ก็คือตัวที่ ที่ใส่แล้วมันพอดีแล้วเราก็ค่อยมา ค่อยมาแต่งใส่ กับของเรา ดูก่อนฮะว่าต้นทุนมันต้นทุนมันสูงแค่ไหน แต่น้อยๆก็ คงมี คงมีแตะแสนนะฮะ เดี๋ยวก็ทำเพราะว่าแค่แค่แบบมันเฉยๆก็เขาบอกว่าประมาณ สามสี่ หมื่นแล้วอะ แต่เราเราเราทำถ้ามัน ถ้ามันคุ้มเราก็ ฮะอ่าถ้ามันคุ้มเราก็ทำเพราะว่าเราเราเอาความความไวเข้ามามาแทน เราไม่ต้องมันมานั่งอ่ามานั่งให้ช่างเขาทำเสร็จแล้วเรามานั่งขัดนั่งอะไรเงี้ย เราเรามาเราก็ อ่าสามารถที่จะวางวางวางชุดบนลงไปเลย เนี่ย เอามาแล้วก็วางชุดบนลงไปเลยจบ ทุกอย่าง มันจะได้ง่ายแล้วก็ไว แล้วก็ผมก็จะแบบทำส่งร้านค้าอะไรให้มันได้ไวนะ อย่างลูกค้าอยากจะเอา อ่าท้ายผมอย่างเงี้ยก็สั่งได้ใส่ชุดบนไปอะไรเงี้ยฮะ มันก็จะได้ไว มันจะไวเลยแหละคราวนี้ อย่างทำชุดบนอย่างเดียวแล้วก็มันเสียบใส่เสียบใส่ไอ้เนี่ย น้ำหนักก็น่าจะเบากว่าฮะแต่ต้องดูเกรดเกรดอ่าเกรด เกรดก่อนว่ามันมันมันเกรดมันมันมันเปราะไหม อ่าฮะเข้ามาครับครับสวัสดีครับ
ทำงานออเดอร์ลูกค้า
อ่าพอดี อ่ารีวิวงานเดี๋ยวพอดีลูกลูกค้ามาเอามาเอาไอ้เนี่ยมาเอามาเอาลูกดอก
อยากได้ลูกดอกสักครึ่งโหล
อ่าโอเคฮะแค่นี้ก่อนนะฮะ